สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปตัดทุเรียนกันนะคะ ก็จะเป็นทุเรียนที่ออกก่อนชุดแรกค่ะ แต่ก็มีไม่เยอะนะคะ นี่ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูค่ะ ลูกโตเร็วมากเลยนะคะ อันนี้เรามาห่อไว้ค่ะ โตเร็วมาก นู่นผู้เชี่ยวชาญของเราไปแล้วค่ะ อุ๊ย มีสะดุดล้มด้วยนะคะ เกือบล้มค่ะ เดี๋ยวแวะดูทุเรียนตรงนี้ก่อน นี่เลยค่ะ รอด้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งตัดนะคะ ลูกนี้ก็แก่จัดแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ ลูกสวยค่ะ ลูกใหญ่สวยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนั้นอีก2ลูกนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะใช้ตะกร้าหิ้วไปค่ะ เพราะมีแค่4ลูกเองค่ะ เดี๋ยวแวะดูตรงทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้สวยมากเลยค่ะ สังเกตนะคะ ก้านตรงนี้ก็จะเป็นสักๆใช่ไหมคะที่แก่จัดนี่ค่ะก้าน สักๆเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปขาย ตรงนู้นนะคะปากทางเลยบ้านเราไปนิดเดียวค่ะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เราขอไปขายทุเรียนก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ